Here we go.
見えてきた。あそこかな。
จึงเจ้โอ้โอ้โอ้ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ OshiRabu Waifu Over Husbandos part ที่ part ที่ สิบหก กันแล้วนะครับผมโอ้โห กว่าจะไอ้นี่นะ แล้วใครมาเล่น Hogwarts Legacy เนี่ย เออเดี๋ยวนี้เขากำลังดราม่า Hogwarts Legacy กันใช่ไหม เรื่อง เจ เค อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้น่ะ ก็ผมไม่ได้อ่านนะครับ เพราะว่าเอ่อไม่มีตังค์ซื้อ พันห้าพันหกอ่ะใครยังมีตังค์ซื้ออยากเล่นนะเออไม่สนดราม่าด้วยนะครับนะก็ช่างเรื่องนั้นไปเรากลับมาเข้าเรื่องของเราแล้วก็สำหรับ OshiRabu Waifu Over Husbandos part ที่ สิบหก กันแล้วนะครับผมตบมืออู้นะครับนะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับชิโนะนะครับหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยอ่าเราอ่าเลนกับอากุรุเนี่ยทะเลาะกันนะครับนะก็พออืมยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้ก็มาในอีกด้านเอ้ยในในอีก กี่วันไม่รู้นะครับ หลังจากเรื่องนั้นนะมาตอนนี้มาดูกันว่าอากุรุกับชิโนะเนี่ยมาทำอะไรกันนะครับนะโอเค โอ้ดูนั่นสิดูไรเนี่ยฉันมองตามชิโนะไป ฉันเห็นเอ่อแสงที่มันเปล่งประกายอยู่ข้างหน้านะครับเออมันมีแสงอยู่บนตึกข้างหน้า แล้วก็มีเด็กผู้หญิงเนี่ยที่อยู่รอบๆนั้นรวมตัวกันอยู่
おお、結構集まってるね。
โอ้มีคนเยอะมากเลยนะที่นี่เนี่ย
あ、あの人、小平君推しっぽくない？
เออ นั่นไม่ดูเหมือนไอ้นี่เหรอ ดูเป็นอันนั่นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ สแตนโคเฮคุงไม่ใช่เหรอนะ
ほんとだ。
โอ้จริงด้วย
なんか
โอ้ฉันรู้สึก
感動。
เออตื่นเต้น
浩平君推しの人初めて見た。
จะไม่เคยเห็นโคเฮคุงสแตนป่าแบบนี้มาก่อนเลยอะสแตนป่าเออแล้วก็มีเด็กผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่มีอ่าเหมือนเข็มกลัดนะครับ บนกระเป๋าของพวกเขาเนี่ย ฉันก็มีอันนึงนะ เป็นสินค้าของโคเฮคุง ฉันเหมือนได้แบบมาเจอสหายร่วมรบเลย
いやー、浩平君の魅力に気づくとは
เออ คนที่เข้าใจโคเฮคุงเนี่ย
いい趣味してるわ。
จะต้องร้องขอ เอ่อร้องขอ จะต้องร้องขอแน่นอน แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะมัน มันไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเป็นหนังสือของฉันไงล่ะ <laughs> ยังไงกันแน่ เหมือนแบบมีสินค้าก็เก็บสินค้าทุกอย่างอะเนาะอืมก็ขิงๆกันหน่อยนะครับ บางคนเนี่ยก็ไม่ชอบเมื่อมี ตัวละครเดียวกันนะครับ มา อยู่ข้างๆกันเหรอ มีสแตนเดียวกัน กับพวกเขานะครับ แต่ว่าฉันคิดว่าเนี่ย สิ่งที่พวกเขาชอบ แต่ว่าฉันคิดว่า สิ่งที่ พวกเขาสิ่งที่เขาชอบเนี่ย ก็คือความรัก ให้กับโคเฮคุงคนที่ อ่ามีชีวิตอยู่ข้างในตัวเราแล้วก็ อ่ารักในสิ่ง ที่โคเฮคุงเขา สิ่งเอ้ยแล้วก็ สิ่งที่พวกเขาเนี่ยสิ่งที่พวกเธอเหล่านั้นเนี่ยอ่ารักและชอบในโคเฮคุงของพวกเขาเองนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็มีโลกที่แตกต่างกันไปนะเออโลกจินตนาการของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับ
そっちの世界の五平君も幸せにしてあげてね。
จะต้อง ทำดีๆทำใจดีกับโคเฮคุงเข้าไว้นะ <laughs> ฉันพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะ จ้องไปที่หุ่นโคเฮคุงนะครับฉันคิดว่าบางทีเนี่ยพวกเขาอาจจะให้หนังสือแปลกๆกับฉันแต่ว่าฉันอาจจะคิดไปเองนะครับ
あーちゃん、声が出てる。
อาจัง เสียงเธอมันหลุดออกมาแล้วนะ
あ、
โอ้
危ない。
โอ้เกือบไปแล้วสิ
この前もコラボ行ったって言ってたけど、
เธอบอกว่าเธอไปงาน collab event มาใช่ไหม
小平くん推しの人は見かけなかったの？
แล้วเธอได้เห็นเอ่ออะไรวะ โคเฮคุง stand ที่นั่นไหมอ่ะ
え？
stand อื่นๆฮะ
カラオケコラボ行ったんでしょ？
ก็คาราโอเกะเอ้ยคาราโอเกะ collab ตอนนั้นไง ฉันคิดว่าเธอไปมานะ
いや、
เออไม่
カラオケって個室だし、
คือพวกเราไป
それに。
อ่าบูธ คู่กันแต่ว่า แล้วก็อะไร ฉันหยุดไป ในหัวฉันฉันยังได้ยินเสียง เอ่อเรื่องนั้นอยู่เลย อ๋อ
私は
ฉัน
こんなにアクルのこと好きなのに。
รักอากุรุมากๆแท้ๆแล้วก็ยัง และยังเออ รอบที่แล้วครับ
チケット。
แล้วตั๋วล่ะ
うん。
อ๋อ
あ、まだ渡してなかったっけ？
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ ฉันยังไม่ได้ให้เธอใช่ไหมเนี่ย
今。
ฉันรีบหยิบมันออกมาจากกระเป๋า
そうじゃなくて、
ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น
にまい当たったんでしょ？
เธอได้มาสองตั๋วใช่ไหมล่ะ
う、
เออ
うん。
ก็ ก็ใช่ ชิโนะอ่าขัดฉันก่อนที่ฉันจะเจอตั๋ว แล้วก็เธอเนี่ยยิ้มเล็กน้อย
それ、レンちゃんのおかげなんじゃないの？
นั่นต้องขอบคุณเรนจังไม่ใช่งั้นหรอ
レンちゃんと来なくてよかったの？
แน่ใจงั้นหรอว่าไม่เป็นไรนะถ้าไม่ได้มากับเธอ
いや、
เออ
だって
ก็เธอ
ずっと家に帰ってこないし。
ยังไม่กลับมาบ้านนี่นา อ๋อ เอ้าหนูต้องอันนั้นยังไม่กลับบ้านอีกเลย จะไม่ได้เห็นเลนเลยหลังจาก สัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหรอ โอ้โห สัปดาห์ที่แล้วเลย จะคิดว่าฉันโทรหาเธอหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่า ฉันคิดว่าฉันน่าจะโทร หาเธอหลายครั้ง แต่ว่า เอ่อ ตัว ตัวของฉันมันบอกให้ไม่ทำอย่างนั้นเหรอ เออ
それに、レンは私のことは好きだけど、
แล้วก็เธออาจจะชอบฉันแต่ว่า
私の推しが好きなわけじゃないもの。
มันไม่ได้หมายความว่าเธอจะชอบสามีของฉันนี่ ฉันดึงตั๋วมาสองใบ แล้วก็ฝืนยิ้ม แล้วฉันก็ยื่นออกให้ชิโนะอันหนึ่ง
<laughs> なんて、
ก็
もともとレンと私じゃ価値観も合わないし、
คุณค่าของเราเนี่ยมันไม่
誘ったって楽しめないでしょ。
มันไม่เคย อะไรอะ
こういうのは
เข้ากันได้
同じオタク同士が一番。
เธออาจจะไม่มี เวลาที่ดีก็ได้ ถ้าฉันไม่ได้เชิญเธอมา เออ เพราะนี่มันเป็นอีเวนต์สำหรับเหล่าโอตาคุอย่างพวกเราไง อ่า ชิโนะก็ รับ อ๋อ ฉันพึมพำ ฉันบ่นไปแล้วก็ ชิโนะก็รับตั๋วจากฉันไป
意地っ張り。
ฉันไม่เชื่อหรอก อืม
遅い。
หูหน้า <laughs> ฉันก็ตอบกลับไปเล็กน้อย จริงๆแล้วเนี่ย ชิโนะก็ ดูจะ เฉลียวฉลาดมากกว่านะเนี่ย มากกว่าที่คิด ฉลาดเกินไปอะ
ほんと、
โอ้ ตอนนี้แม่ตอนกลางคืนละ
今夜の浩平くん最
โอ้ ย คุยคุงนี่สุด ยอดเลยนะคืนนี้เนี่ย ฉันเดินไปที่หน้า เอ่อ หน้าทางเข้าตั๋ว อ่า ทางเข้าตั๋ว อืม ทางเข้าตั๋วแหละ เออ นะ ที่หน้าสถานีอย่างระมัดระวัง กับกระเป๋าที่หนัก โอ้โห ไปซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย ไอ ฉันใช้เวลาไปครึ่งเดือน กับการเช่าสินค้า แล้วก็แฟนมิทติ้งนะครับ เออ ใช้จ่ายแล้วกัน เออ ไม่ มันไม่ใช่เช่า ใช้จ่ายไปกับสินค้าแล้วก็ อ่า ใช้กับแฟนมิทติ้งนะครับ แล้วกระเป๋าเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักมากเลยในมือฉันเนี่ย แต่ว่าฉันคงจะโดนด่าแน่เลย หรือโดนสาปแช่งนะครับ ถ้าฉันทำมันหล่นเนี่ย
ほんと生声の小平君やばかった。
ได้ยินเสียงเขาใน
音まで綺麗に洗浄されたもん。
จริงๆเนี่ยมันสุดยอดเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่าหูฉันเนี่ยมันถูก
結婚したい。
เอ่อขจัด สิ่งสกปรกไปด้วยเสียง ของเขา ฉันชอบเขามากๆเลย ฉันอยากจะแต่งงานกับเขา
あーちゃん、
อาจัง
声大きい。
เธอเสียงดังไปแล้ว
あ、
โอ้
危ない。
โอ้ยเกือบไปแล้ว
本当に危ない。
<laughs> หลุดตลอดเลย เอ้ย ฉันเริ่มจะทำตัวแปลกๆอีกแล้วอ่ะ ถ้าตำรวจมาเจอแล้วก็คงคิดว่าฉันเนี่ยอาจจะ เอ่อ อะไรอ่ะ อาจจะแบบเสพยาหรืออะไรประมาณนั้นน่ะ พวกเขาอาจจะไม่ให้ฉันกลับบ้านเลย
まあでも、
แต่ว่าบาง
やっぱり江戸組は安定感あるよね。
แต่ว่าบางอย่าง
戦国らへんは設定重いから、
อย่างมันก็ดีเกี่ยวกับ
こういうイベントでもコメディにしづらいし。
อีโดกรุ๊ปนะ เซนโกกุลาเฮนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็น setting ที่หนักมาก แล้วก็มันค่อนข้างที่จะยากเลยนะที่ในการที่จะใส่ อะไรมันลงไปให้มันแบบมีความตลกขบขันเนี่ย เออ เพราะนี่เออ pretty heavy setting น่าจะเป็นแบบ setting ของคนเหรอ เออ มี setting ของไอ้นี่เซนโกกุมั้ง จิโน่ก็คอมเมนต์แล้วก็พวกเราเนี่ยก็จะพูดคุยถกเถียงเรื่องนี้กันนะครับ เกี่ยวกับ อีเวนท์ที่ผ่านมาเนาะ เออ ฉันเนี่ยก็ มันเป็นอีเวนท์ที่จะมีการ เล่าเรื่องนะครับ แล้วก็จะทอล์กโชว์การพูดคุย แล้วก็ชิโนะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะติดใจกับการ อ่าเล่าเรื่องพวกนั้นด้วย
確かに。
ก็จริงนะ
朗読劇とはいえ、
ฉันรู้ว่ามันก็เป็นแค่การเล่าเรื่องแต่ว่ามันน่าเสียดายนะที่การ
演劇がおざなり感あったのは残念だったけど。
อ่าฟันดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อไปหน่อย พลาซ่าหน้าสถานีนะครับ ก็มี ผู้คนมากมาย อยู่ เอ่อ แล้วก็มีรถบัสเนี่ยเหมือน มีผู้หญิง หัวเราะกัน รถบัส ขับมาแล้วก็ผู้หญิงหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ย
って、聞いてる？
นี่เธอฟังอยู่ไหมเนี่ย
え、ああ、ごめん。
เออเออขอโทษ คือใจลอย คือเมื่อกี้ไม่เกี่ยวอะไรเลย
あーちゃん、
ผมก็นึกว่า เอ้ยมันไปดูไหม
今日ずっとそんな感じ。
อาจัง
自分じゃ気づいてないだろうけど。
เธออาจจะไม่รู้สึกตัวก็ได้ แต่ว่าวันนี้เธอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ จิโน่หยุด อยู่หน้า อ่า ทางเข้า อ่า รถไฟใต้ดิน มันดูเหมือนว่าเธอกำลังวางแผนที่จะกลับบ้าน แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราปกติเนี่ยจะไปกินข้าวด้วยกันหลังจากที่ จบอีเวนต์
もう帰るの？
นี่เธอจะกลับบ้านแล้วงั้นเหรอ
うん。
เออ เธอตอบมาชุยๆ เอ่อ ที่ฉันไม่รู้ก็คือ จะทำยังไงดี เพราะอย่าง เพราะงั้นฉันก็เลยยืนอย่างนั้นอย่างเงียบๆเอาเถอะ
ま、お迎えが来てくれたみたいだしね。
เดี๋ยวเหมือนว่าจะมาแล้วนะ ใครมา เออ เธอทำเสียงหยอกล้อฉัน ทำเสียงซุกซน เออ ทำเสียงแบบซุกซนหยอกล้อ แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะมองอะไรมาที่ อ่า มองผ่านไหล่ของฉันไปอะ ฮะ
じゃあまた明日職場でね。
เพราะงั้น เจอกันที่ทำงานเนอะไปละจ้า ไม่อยู่แล้ว <laughs> ชิโนะก็รีบไปก่อนที่ฉันจะได้มีโอกาสไปหัน ได้มีโอกาสหันไปแล้วก็มองว่าเธอมองอะไร แล้วตาของฉันก็เบิกกว้าง เห็นรูปร่างที่ปรากฏต่อหน้าฉัน ก็คือเธอ
お姉さん、
ที่อยู่ตรงนั้น
一人？
นี่พี่สาว นี่พี่สาวคนสวย อยู่คนเดียวกันเหรอ
レ、
<laughs> เฮ้ย เลนมาแล้ว
レン？
เลนว่ะ โอ้
はあ、
เฮ้ย
シノに気使われるなんて
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
思ってなかった。
ว่าชิโนะเนี่ยจะเอาใจใส่กว่าที่คิดนะ
なんでここに？
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
イベント行ってきたんでしょ？
เธอมาอีเวนต์ใช่ไหมล่ะ เอ่อ เลนเนี่ย เอามือของเธอนะครับ ไปที่ปากของเธอแล้วก็พูด เธอจะต้องรอคอย รอคอยอีเวนต์นี้ แล้วก็มารอที่ เธอน่าจะตั้งหน้าตั้งตา รอฉันอยู่ข้างหน้าสถานีหลังจากอีเวนต์อันนี้เหรอ เออ ไม่รู้ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเธอเนี่ยรอนานแค่ไหน แล้วเธอก็หลีกเลี่ยงคำถามของฉัน แล้วเธอก็ยังพูดต่อไป
ごめんね、アクル。
ขอโทษนะคุรุ
やっぱり会いたくなっちゃった。
ว่าแล้วว่าฉันน่ะคิดถึงเธอ
レン。
เลน ผู้คนรีบผ่านไปผ่านมา เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ย อ่า ไม่มีตัวตน เสียงของรถพยาบาลในถนนใหญ่ตัดผ่านกับเสียงพึมพำกับสิ่งต่างๆ แต่ว่ามันก็ค่อยๆจางหายไป
こんなところで待ってたら
นี่มันไม่ปลอดภัยนะที่เธอมายืนรออยู่ที่แบบนี้เนี่ย
危ないでしょ。
ฉันยื่น เอ่อ กระเป๋าออกไประหว่าง ฉันยื่นกระเป๋าออกไป กระเป๋าเท่ากับมือ เออ ออกไปให้เธอ แล้วก็ระหว่างที่ฉันเนี่ยกำลังกล่าวตักเตือนเธอไปด้วย
あ、
เออเธอ
半分持ってくれる？
ถือนี่หน่อยได้ไหม
いいの？
ได้งั้นเหรอ เธอดูสับสน แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ย เธอก็ดูแบบมีความหวังเล็กน้อย ฉันรู้สึกว่า ฉันรู้สึกเหมือนกับฉันได้ให้ลูกกวาดกับเด็กตัวน้อยๆ ที่ทำให้ฉันเนี่ยกังวล รู้สึกกังวลเล็กน้อย
結構重たいけど。
ก็มัน มันก็ค่อนข้างหนักนะ ของพวกนั้น
<laughs>
またこんな買ったの？
นี่เธอไปเพื่อซื้อของ บ้าๆนี้มาอีกแล้วสินะ เธออยากรอฉันแล้วก็เธอก็หยิบ กระเป๋าออกไปจากฉัน แล้วก็เดินไปด้วยกัน เป้าหมายของเธอเนี่ยก็เป็นฉันเหมือนเดิม แล้วก็อพาร์ตเมนต์ของฉันก็ สามารถเดินไปได้จากคินชิโช
少し髪伸びた気がする。
นี่ฉันหรือเธอกัน นี่แค่ฉันหรือเธอที่ ผมยาวเล็ก นิดหน่อยเนี่ย เมื่อเราไปถึงบันไดเลื่อนนะครับ บันไดเลื่อนที่ขึ้นไปทาง สะพานลอย ฉันก็เห็นต้นคอของเธอในระดับสายตาของฉัน มีเอ่อ มีริบบิ้น มีริบบิ้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรโบ โบสีชมพูนะครับ อ่ามัน ส่องประกายอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสีเงิน แล้วก็ มันโดดเด่น อยู่ท่ามกลางแสง ของเมือง
髪切らないの？
นี่ผมเธอยาวขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
うーん、
เออ
まだいいかなって。
น่าจะอย่างนั้นนะ เธอเล่นกับผมหน้าม้าของเธอ ตา ของเธอหรี่ลงแล้วก็เขินเล็กน้อย ก่อนที่ฉันจะ รู้ว่าฉันทำอะไรลงไป ฉันก็เอื้อมมือ ของฉันไปปัดผมพวกนั้น
だって邪魔そうだし。
ฉันหมายถึงมันไม่เกะกะกันหรอ อุ๊ย อ่อนโยนน่ะ โอ้ น้ำตาไหลเลย เธอจ้องมาที่ฉัน ตาของเธอสะท้อนกับแสงสีขาวที่ สว่างไสวจากบิลบอร์ดรอบๆสถานี
この子は私のこと本当に好きなんだ。
นี่คือ เด็กผู้หญิงที่ชอบฉัน ตาของเธอเปิดกว้าง และแก้มของเธอก็แดงเล็กน้อย แดงค่อนข้างมากเออ
ごめんね。あの時、
ฉันขอโทษนะ
意地悪して。
ที่ฉัน ทำตัวไม่ได้เหยียบเธอ เธอเอามือของเธอมาที่ แขนซ้ายของฉัน นิ้วของเธอสั่น นิ้วของเธอเย็นแล้วก็สั่นเล็กน้อย
あたし、アクルが好き。
ฉันน่ะ ชอบ
アクルがあたしのことを好きじゃなくても。
อากุรุนะ แม้ว่าเธอจะ ไม่รู้สึกแบบเดียวกับฉัน
うん、知ってる。
อืม ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
だけど、
แต่ว่า
アクルの中にあたしが全部いなくなっちゃうのは
ฉันน่ะ ไม่ชอบเลย
嫌だよ。
ฉันเกลียดความคิดที่ว่า เธออาจจะลืมเรื่องเกี่ยวกับฉันทั้งหมดเลย น้ำตาของเธอ น้ำตาของเธอ เธอน้ำตาคลอก่อนที่ มันจะไหลลงมา บนแก้มของเธอ เลน เธออาจจะไม่รู้ เธออาจจะไม่รู้ว่าฉัน ใช้ชีวิตยังไงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไม่รู้ว่าชิโนะพูดอะไรกับฉัน ไม่รู้ว่า เธอสำคัญกับฉันมากแค่ไหน แต่ว่าฉันก็กลัวว่า ฉันก็กลัวเรื่องนั้นว่าถ้าฉันบอกเธอไป สิ่งต่างๆระหว่างเรามันจะเปลี่ยนไป โอ้โห เฮ้ย ผมต้องบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกเลยมั้งเนี่ย ครั้งแรกเลยที่ ตั้งแต่เราเล่นมาครับ เรายังไม่มีตัวเลือกให้เราเลือกเลยใช่ไหม นี่เป็นครั้งแรกที่เราสามารถเลือกตัวเลือกได้นะครับ ซึ่งผมนึกว่ามันแค่จะแบบ เป็นเกมที่แบบสามารถตรงไปตรงมา มันคือในเรื่องยาวให้เรา ได้สนุกกับมันไป แต่อันนี้มีตัวเลือก แต่ว่าฉันอยากจะ หยุดน้ำตาของเธอกับ เพราะงั้นแล้วเนี่ย ฉันจะไม่พูดอะไร ผมอยากจะ คือการไม่พูดอะไรมันก็เหมือนแบบ ยังไงดีอะ ยังไงไม่รู้อะแต่ถ้าเราต้องการที่จะหยุดน้ำตา ผมเลือกอันบนนะครับ แต่ว่าฉันต้องการที่จะหยุดน้ำตาของเธอ
え、アークル？
อะอากุรุ เธอมีกลิ่นหอมหวาน ฉันจิ้มแก้มของเธออีกครั้ง แล้วก็ อ่า ผมของเธอ แล้วก็ริมฝีปากของเธอ หูของเธอ
ほんと、レンは私のこと全然わかってない。
เธอ ไม่ได้เข้าใจอะไรฉันเลยสินะ
わ、わかってるもん。
ฉันฉันเข้าใจแล้วนะ
確かに、
ฉันหมายถึง
アクルが何考えてるのかわかんないことも少し
แน่ แน่ใจแล้ว บางครั้งฉันก็ บอกไม่ได้ว่าเธอคิดอะไรอะ
あるけど。
แต่ว่าเวลานี้มัน เออ แม้ว่าเธอจะ แม้ว่าเธอจะโต้เถียงอย่างรุนแรง เธอก็ยังอยู่ในอ้อมกอดของฉัน ฉัน โอบแขน ของฉัน แน่นขึ้นรอบตัวเธออย่างเขินอาย กอดให้แน่นขึ้น แต่ว่า
私も、あなたのことよくわからないんだと思う。
ฉันก็ไม่เข้าใจเธอจริงๆเหมือนกัน
うん。
อืม
アクルは私のこと全然わかってない。
เธอเนี่ยไม่เข้าใจฉันเลย ทุกอย่างมันดูนุ่มแล้วก็อบอุ่น แน่นอนว่า กลางคืนนั้นมันค่อนข้างหนาว และลมหายใจของเธอก็ลดต้นคอของฉัน
突然結婚とか言い出すし、家に上がり込んでくるし、
จู่ๆเธอก็พูดว่าเธอต้องการจะแต่งงานกับฉัน
私は推しを追いかけてたいのに、
แล้วก็มาอยู่กับ
推しが追いかけてくるし。
ย้ายมาอยู่กับฉัน
ほん
ไม่ว่าที่ผ่านมาฉันจะ
まるで侵略者みたい。
ฉันจะไล่ตามฮาเซนโดสามีของฉัน แต่เธอก็ยังเอาแต่ แต่เธอก็ยังไล่ตามของฉัน ไล่ตามฉันอย่างสิ้นหวัง เธอเนี่ยเหมือนกับ คนผู้บุกรุกอะไรอย่างนั้นเลยนะ
そんなこと言ったら、アクルだって突然プロポーズしてきたし、
เพราะเธอเป็นคนที่ทำ
こんな可愛い女子が好きって言ってるのに、ゲームのキャラばっかり追いかけてるし。
ให้ฉันทำอย่างนั้นเนี่ยล่ะ แล้วก็เธอยังไล่ตามพวก ตัวละครเกม สอง ดี แม้ว่าที่ผ่านมา เธอจะน่ารัก ก็เถอะ เธอซุกหน้าของเธอมาที่ไหล่ของฉัน
でも、
แต่ว่า
好きだよ。
ฉันก็รักเธอนะอากุรุ My God ร่างกายของเธอมันร้อนอยู่ในอ้อมแขนของฉัน แล้วก็ ฉันได้ยินเสียงดังขึ้น ได้ยินเสียงหัวใจดังขึ้น แม้ว่าฉันจะไม่แน่ใจว่าที่ระหว่างเรามันอยู่นานแค่ไหน
私も
แต่ฉันคิดว่า ฉัน
この子のこと。
ความรู้สึกของฉันเนี่ยมันไม่เหมือนกับ สาม ดี ความรัก สาม ดี หรือ สอง ดี แต่ว่า ฉันก็ยัง ไม่มีชื่อสำหรับ เอ่อ อารมณ์นั้น โอ้ my god ตอนนี้ดีมากเลยอ่ะ โอ้ แต่ผมขอเอาไว้ part หน้านะครับผม โอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ผมว่าน่าจะเริ่มใกล้ ตอนจบเข้าทุกทีทุกทีนะครับผม โอเค ตอนนี้ขอตัวลาไปแล้ว อยากเจอใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย